โอเค
กินเลย กินให้อิ่มอ่ะกินให้หมดอ่ะ
ฟังไม่ได้แจกแจกปังเย็น
เออ
ผมอยากให้ฝนมันตกสัก5 ทุ่มคืน
ทำไม
จะได้ไม่ต้องไปจะได้ไม่ต้องไปสวน
ไอ้พุทธทำไมหล่อจังวะ
ไปแล้วจะร้อน
เฮ้ยหล่อจริงนะเนี่ย
ใช่
หล่อ
ใครใครใครก็พูดกัน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวน้ำชาที่เราอยากกินเนี่ย
ไอ้นี่อร่อย
อร่อยอ่ะ น้ำชาน้ำชาลองกินน้ำชา
ทีเด็ดของไอ้นี่เลย
เฮ้ยพูดถึงพูดจริงอ่ะพูดเป็นเล่นนะเรื่องใหญ่นะ
กินแล้วดีดอ่ะ
เฮ้ย
สมองโล่งเลยไม่รู้น้ำ
น้ำชาครับน้ำชา หอม
ชานี่อร่อยมาก
อ่ะ เฮ้ยหอมอ่ะ
เออ
ปังเย็นอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยนะ
หอม ชามันจะมี สารกาเฟอีน
แล้ว แต่เราชอบใช่ไหม
ชอบแล้วมันต่อต้านมะเร็งด้วยมันมีประโยชน์หลายอย่าง
อ่ะแล้วเนี่ยลองกินนี่อร่อยป่ะลองกินนี่
อร่อย
ลองกินเนี่ย
ไอ้นี่กินเยอะไม่ดีกินแล้วเป็นเบาหวาน
ลองชิมนี่อร่อยเปล่า ยังไง อร่อย
อร่อยหวาน
โอเคครับแค่นี้ครับ
ชุ่มคอ